เลยแม่นบ่
ต่อไปก็คือโครงสร้างบัดนี้ โครงสร้างในการถ่ายทอด แม่ก็เอามาจากหั้นบัดนี้ โดยมีโครงสร้างหรือแผนการสอนตามวัตถุประสงค์บัดนี้
จ้ะ
ข้อต่อมา
แผนการสอนติบัดนี้
แม่นมีแผนการสอนตามวัตถุประสงค์ที่กล่าวมาข้างต้น วัตถุประสงค์แม่มีอิหยังมีห้าข้อ
อ่า
ข้อที่หนึ่ง คาบที่หนึ่งหรือสามชั่วโมงแรกเนี่ยที่แม่จะไปสอนที่แม่จะไปถ่ายทอดเนี่ยสามชั่วโมงแรกเพื่อให้รู้จักประวัติความเป็นมาของหมอลำ
อ่า
อืม ว่าหมอลำมาจากไส มื้อนี้วันจันทร์แม่นบ่แม่สอนสมมุติแม่เริ่มสอนวันจันทร์นี้ อ้าวจันทร์นี้แม่จะสอนเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของหมอลำ หมอลำมีอยู่สองคำ
จ้ะ
คือคำว่าหมอกับคำว่าลำ หมอลำหมายถึงอะไรบัดนี้ คำว่าหมอกับคำว่าลำหมายถึงอะไร คำว่าหมอหมายถึงผู้เชี่ยวชาญ ผู้ชำนาญการ ผู้รอบรู้ ผู้ที่มีความชำนาญในด้านใดด้านหนึ่ง ก็เหมือนกับหมอรักษาคนก็ชำนาญในด้านของการรักษาคน หมอผีก็ชำนาญในการปราบผี หมออ่าหมอหมออิหยังล่ะอีกอันอ่าหมองูก็ชำนาญในการเลี้ยงงู การต่อสู้กับงูจั่งซี้แหมค่ะ เออ
จ้ะ
เออ หมอลำก็ชำนาญเกี่ยวกับการขับร้องลำ การขับการลำ อ้าว อันนี้คือคำว่าหมอความหมาย
จ้ะ
ต่อมาคือคำว่าลำ คำว่าลำก็คือการเรียงร้อยลำนำ การขับร้องเป็นภาษาอีสาน ขับร้องเป็นกลอนในกลอน ขับร้องทำนองเป็นกลอนในวรรณคดีต่างๆ วรรณคดีนิทานต่างๆ เช่นนิทานกาลเกต นิทานสินไซ นิทานอ่าแก้วหน้าม้าแต่งอ่อนแต่งหยัง อันนี้คือกัน คือคำว่าลำ อ่า เป็นการเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วคำว่าหมอลำก็หมายถึงการขับร้องหมอลำ เป็นผู้เชี่ยวชาญ หมายถึงผู้เชี่ยวชาญในการขับร้องหมอลำเป็นทำนองอ่าที่ถ่ายทอดออกโดยมีวรรณกรรม หรือโดยมีคือเนื้อหา เนื้อหาสาระก็คือก่อนลำล่ะ เนื้อหาเป็นเรื่อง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 ต่างๆ
จ้ะ
เนี่ยคือคำว่าหมอลำอ่าประวัติความเป็นมาหมอลำบัดนี้หมอลำเป็นศิลปะก็มาการแสดงพื้นบ้านอีสานอืม
จ้ะ
ซึ่งหมอลำมีความเกี่ยวข้องกับชุมชนชาวอีสานเกี่ยวข้องจั่งใดตั้งแต่เกิดจนถึงตายคือหนูว่าเพราะว่าอันแรกนั้นเฮาอารัมภบทโดยรวมทั้งหมดบัดนี้เฮามาแยกย่อยตั้งแต่เกิดจนถึงตายเกิดตั้งถึงตายก็คือตามประเพณีต่างๆเฮามีฮีตสิบสองมีคองสิบสี่ฮีตสิบสองของเฮามีบุญทั้งสิบสองเดือนคือบุญเดือนอ้ายเดือนยี่เดือนสามเดือนสี่เดือนอ่าห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองทุกเดือนมีบุญทั้งหมดแล้วบัดนี้หมอลำไปมีบทบาทจั่งใด
จ้ะ จ้ะ อันนี้ อันนี้อันนี้เฮาก็ต้องเฮาต้องมาเฮ็ดเขียนไปคือกันหมดซุแนวแม่นบ่นี่
แม่นค่ะหมอลำมีบทบาทยังไงหมอลำมีบทบาทก็คือเป็นมหรสพเด้บัดนี้เป็นมหรสพที่สมโภชในงานบุญประเพณีต่างๆตามฮีตสิบสองนอกจากนั้นข้องสิบสี่มีส่วนเกี่ยวข้องบ่หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆบ้านเมืองจังเช่นเหตุการณ์เหตุการณ์ทางการเมืองมีหมอลำไปหาเสียงเอาหมอลำไปหาเสียงเนี่ยก็ยังสอดคล้องเลยตายสอดคล้องบ่ตายก็สอดคล้องเอาหมอลำไปลำหน้าไฟลำไว้อาลัยหน้าไฟก็สอดคล้องเกิดเอางานวันเกิดก็เอาหมอลำมาจัดงานวันเกิดอ่าบวชเอาหมอลำมาฉลองมื้อบวชเออไปทหารกินเลี้ยงสังสรรค์อีหยังต่างๆมีหมอลำเข้ามาเกี่ยวข้องหมดเนี่ยก็เลยเพราะฉะนั้นแล้วหมอลำจึงเกี่ยวข้องตั้งแต่เกิดจนถึงตายเนี่ย
หมายถึงว่า อัน จ้ะ
ค่ะถ้าด้านวิชาการคือหมอลำน่ะคือคือเพลงลาวประเภทหนึ่งเป็นเพลงลาวประเภทหนึ่งหรือเพลงเป็นการแสดงศิลปะการแสดงพื้นบ้านของอีสาน
หมายถึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ได้บ่ได้ยินชัดก่อนนี่หมายถึงหมอหมอลำนี่คือเป็นเพลงลาวบ่เพลงลาวเนาะ
คำว่าเพลงลาวเราต้องว่าศิลปะการแสดงพื้นบ้านอีสานศิลปะการแสดงพื้นบ้านอีสานแต่ในหนังสือหลายๆเรื่องที่อ่านพ้อเพิ่นว่าเป็นเพลงลาวคันเราบ่อยากให้ว่าเป็นเพลงลาวคือหรือเราหาอ้างอิงบ่ได้เราก็เป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านอีสาน
อืม จ้ะ จ้ะ
อืมเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านอีสาน
อ๋อที่ที่ที่ลูกเฮ็ดไว้ว่าคำว่าฮีตสิบสองข้อสิบสี่เฮาก็ลำไปซื่อแต่ว่าการที่เขียนในอารัมภบทแบบที่อ่าวิชาการนี่ก็ต้องแจกแจกแจงว่าคืออ่าอ่าหมายถึงอิหยังก็ละอันที่ลูกแจกแจงว่าเป็นเป็นหมอลำนี่มันเกี่ยวกับฮีตสิบสองข้อสิบสี่นี่เกี่ยวกับเหตุบ้านการเมืองนำจั่งซี้ก็เขียนได้แม่นบ่
ก็เขียนได้ค่ะอันนี้คือคือเราไปสอนแล้วเดะบัดนี้คือคืออันคือแผนเดะอันนี้คือแผนเดะแผนที่มาจากวัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่ง
จ้ะ จ้ะ
ชั่วโมงที่หนึ่งคือวันที่หนึ่งสัปดาห์ที่หนึ่ง
แต่ว่า อันอันเนี่ยนี่แม่ยังงงเลยงงเพราะว่าเขาให้หัวข้อมาว่าต้องเขียนไปเสนอเขานี่ อันจากที่ว่าการที่ลูกเว้ามานี่แม่เข้าใจนะว่ามันเป็นการที่เราจะไปสอนต่อหน้านักศึกษาต่อหน้านักเรียน
ค่ะ
แต่ว่าเฮาเฮาต้องไปเขียนเขียนไปคือเก่าแม่นบ่
เขียนคือเก่าเพราะว่าเขาบ่สามารถคันเฮาบ่เขียนไปเขาบ่รู้บ่รู้เรื่องว่าคุณจะเอาอะไรมาสอนเอ้าคุณ
อือๆ
คุณเพชรราคุณมาสอนจริงอยู่ว่าคุณมีความรู้แต่ว่าคุณไม่มีแผนมาเพราะฉะนั้นแล้วคุณก็มีความรู้ไม่มีประโยชน์เขาข้อมูลดิบเฉยๆข้อมูลของคุณไม่ได้รับการอ่าไม่ไม่มีแผนไม่มีผังไม่มีไม่ไม่สามารถที่จะมองเห็นแต่ถ้ามีแผนไปเขาก็จะอ๋อเขาเข้าใจแล้วว่าคุณจะสอนอันนี้อ่านี่คือตามวัตถุประสงค์โดยวัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่งชั่วโมงที่หนึ่งสัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ยจะสอนเกี่ยวกับความเป็นมาของหมอลำบัดนี้เออบัดนี้วัตถุประสงค์ข้อที่สองสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ถัดไปก็คือประเภทของหมอลำเออประเภทของหมอลำมีหยังบัดนี้แม่ก็ไล่มาให้เหมือนประเภทของหมอลำมีหมอลำพื้นหมอลำเอ่อก่อนหมอลำเรื่องต่อก่อนหมอลำประยุกต์หมอลำเพลินหมอลำซิ่งหมอลำเบ็ดเตล็ดหมอลำส่วนภูมิภาคทำนองนั้นทำนองนี้หลายไปเนี่ยเช่นยังไงบัดนี้เช่นยังไงก่อนลำขึ้นมาพอวอขึ้นมาแล้วเช่นคันหมอลำพื้นก็ว่าจากก้าวกำบาเบาคูลูเนานครกาสีทินกระแสแสนทางนี่คือหมอลำพื้นนะคะสาธิตให้ฟังในการที่จะไปสอน
อือ อือ จ้ะ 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 จ้ะ
นี่นะคะก็จะสอนนี้อันนี้สาธิตให้ฟังแบบนี้ต่อไปหมอลำกรหมอลำกรอ่าอ่าอันหมอลำพื้นอันนี้คือสาธิตเฉพาะตอนเกินได้เนี่ยคันเดินก็มีอ่ะจากก้าวเก้าเด้อน้องนางลาในอันนี้คืออ่ามีสองอย่างก็คือหมอลำพื้นเนาะคือมีเกินแล้วก็มีเดินอ่าหมอลำก่อนก็มีซอยมีโอก่อนโอแล้วก็มาซอยซอยแล้วก็มาโอยโอยแล้วก็มาเดินก่อนอ่าโอก็จังไดโอละนอไปซอยก็เอาแล้วพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังมาโอยโอยก็โอยละนอไปอ่าเดินเดินจะได้กับแม่นว่า
จ้ะ
นอนายสาธุเด้อนี่คือหมอลำก่อนไปไปอ่า
จ้ะ
แล้วหมอลำก่อนมีกี่ทำนองที่ประกอบอยู่ในหมอลำกรประกอบร่วมอยู่ในหมอลำกรก็คือมีทำนองทางสั้นแล้ววังหนึ่งหันนี่คือทางสั้นต่อมาคือทำนองทางยาวทำนองทางยาวก็ได้แก่อย่าง หมายถึงทำนองทางสั้นหมายถึงหมายถึงเป็นคำทำนองที่กระชับทำนองทางยาวก็คือทำนองที่ยืดหยุ่น ยืดหยุ่นแบบใดยืดหยุ่นแบบว่า สามารถยืดคำไปได้มีเอื้อนมีเอ่ยไปได้แต่ทำนองทางสั้นต้องเข้ากับดนตรีจับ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 แต่ทำนองทางยาวนี่คุณจะเล่นลูกเล่นอิหยังไปได้เล่นลูกข้อหยังก็ได้อ่าจะสาธิตก็มีหยังก็แม่พอวอก่อนล่ำก็มาอีก
อืม
คือเก่า
จ้ะ
โอ้ยละนอแล้วฟ้าเอ้ยฟ้านี่คือซอยบ่เออซอยทางยาวบ่ห้องสวยฝูงคนรวยนอบัดนี้ก็เดินบัดนี้เดินเดินอ่านอ่าแล้วมาวันนี้ไปเนี่ยอ่านคือจบทางยาวเอาต่อไปทางเต้ยเต้ยมีกี่ทางมีกี่แบบมีกี่ประเภทก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าประเภทคือเต้ยธรรมดาเต้ยธรรมดาเป็นจังไดเพราะว่าก่อนล่ำมาอีกล่ะบัดนี้โอ้ยละพี่ใจเอ้ยจังว่าละพี่ใจเอ้ยคันเลี้ยวเห็นหน้าเข้ามาน้อยิ้มเปิ้นเบินสาวนางลำน้องว่าสิเอิ้นกว่ายานพี่บ่คันนั้นล่ะนะคนงามนะอันนี้คือทางเต้ยธรรมดาต่อมาคือเต้ยพม่าพม่าพม่าลำขวัญน้องขอเชิญชวนพี่อยากก่อนลำกับพ่อมาอีกล่ะลุกขึ้นมาลำฟ้อนเถิดพ่อจันวันเพ็ญพ่อดวงจันทร์วันเพ็ญจะเห็นว่าใจกระต่ายน้อยโตตำต้อยกระต่ายน้อยคอยจันเอาต่อมาเต้ยโขงกับพ่อว่าก่อนลำมาอีกล่ะโอ้โอ้อายเอ้ยน้องขอเฉยๆบ่เคยในแหงน้ำโคงบ่เคยเงือดแหงความฮักแพงบ่เคยนึกหวั่นใจกระสันถึงอายละเมอใจกระสันยังห่วงละเมออ่ะต่อมาเต้ยหัวดอนตาลโอเดพี่ชัยเอ๋ยพี่ชัยเอ๋ยน้องจะขอลำเกี่ยวหัวดอนตาลเต้ยก่อนโอเดพี่ชัยเอ๋ยเฮามาฮอลบันเตยเอาให้ใส่สะแคนยังว่าแก้มเป็นแว่นแฟนนางนี่ละนอนาแล้วคิงกลมเอ๋ยอ่าต่อมาคือเต้ยเดือนห้าบอกออกจากบ้านกล้วยอีคอย่อแขนตานางทำซ่อนแลนแอนก่ายก็เลยฟอนเนี่ยให้มามาเป็นขั้นตอนนี่คือชั่วโมงที่สองเนี่ยอ่านักเรียนก็ฝึกปฏิบัติตามคุณครูนะคะในอ่าประเภทของหมอลำอ่าหรือว่าท่านในฮอดพุ่นก็ได้อ่ายังไม่ฝึกตามอันนี้คือหูจักอันนี้คือรู้จักแล้วเขาก็จะได้ชีตก็คือแผ่นกระดาษนี่ไปอ่าเข้าใจในในในสัปดาห์ที่สองบัดในสัปดาห์ต่อไปสัปดาห์ที่สามก็ตามวัตถุประสงค์ข้อที่สามทำนองของหมอลำแต่ละประเภทแม่จะยิบเอาประเภทใดประเภทหนึ่งอ่าแม่จะเอาหมอลำก่อนเพราะแม่เป็นหมอลำก่อน
จ้ะ จ้ะ
เออแม่เอาทางสั้นบัดนี้ เอาลำทางสั้นก่อน บาดแม่กะ ลำทางสั้นหมายถึงมา
จ้ะ
เออหมายถึง ทำนองกระชับกระชับเข้ากับดนตรี เออ เช่น ก่อนแม่ก็เอาก่อนใส่ก่อนลำเพแวลงไปอีก ก่อนลำอีหยังก่อนไหว้ครูเอาเอาง่ายๆคือก่อนไหว้ครูคือพื้นฐานเบสิกเบสิกคือก่อนไหว้ครู
จ้ะ
อืม ไหว้ครูประกอบด้วยการโอกับฝึกบาดนี้ฝึกเข้ามาโอ ฝึกการโอ มานี่กระบวนการต่อไปคือการโอ โอพอโอได้แล้ว ต่อมาคือสร้อย พอสร้อยได้แล้ว ต่อมาคือ โอย พอโอยได้แล้ว ต่อมาคือเดิน สาธิตให้เบิ่งซะก่อนสาธิตให้เบิ่งเรียบร้อยแล้วอธิบายสาธิตให้เบิ่งเรียบร้อยปุ๊บอ่าตาม นักเรียนฝึกตามนะคะ บาดนี้มาเด้อบาดนี้ โอละหนอ อ่าพูดตามลูกโอละหนอ หอ นะเขาก็ฝึกตามได้ไหมลูกอ่าไม่ได้อ่ะทวนได้ป่ะเนี่ย อ่า ในการที่ไปปฏิบัติจริงในการที่ไปสอนจริงนะคะบัดนี้อ้าวต่อมาเป็นสร้อยนะลูกนะ
จ้ะ
แล้วสาธุสาธุพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังว่าตามลูกแล้วสาธุสาธุพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังเอาต่อเลยนะ ว่ากูกูสันโธโกนาคามโนกัสสโปโคตโมสีอริยเมตโยอ่าว่าตามลูกว่ากูกูสันโธโกนาคามโนไปจังเสียคอยไปจนจบก่อนพุ่น ได้ไหมคะลูกพอได้ไหม
จ้ะ
อ่าถ้าไม่ได้เอาทวนอีกอยู่หันมันก็สิครบสามชั่วโมงของมันเองเพราะว่าส่วนมันสิจบก่อนมันใส่เวลาไปเป็นเท่าใดแล้วเพราะว่าเขาไปทีละวรรคทีละวรรคเอาต่อมาพร้อมกันนะลูกคราวนี้พร้อมกันเลยนะคะ
จ้ะ
แม่จะเคาะจังหวะไปนะลูกนะเพราะเรายังไม่ได้ใส่แคนเรายังไม่ได้เอาละแมนว่า ไปเลยเอาเริ่มมาแต่โอก็ได้เออโอละนอ ซาซาค่อยๆคือเขายืดออกไปยืดออกไปต่อมากะ แล้วพูดทลาตนะให้เขาอ่านตัวหนังสือนำเฮาท่านนะคะเพราะเขาต้องแจกชีทให้เขาทุกคนเด้มีสิบคนก็แจกสิบมีร้อยก็แจกร้อย
อืมอืมถ้าต้องเขียนไปเลยละวันตีเขียนไว้ล่างไว้ละวันตีแต่ละก่อนนี่
ค่ะ แมนแมนต้องเตรียมแผนการสอนไปมีร้อยคนเจ้าก็ต้องแจกร้อยมีสิบก็แจกสิบมีห้าก็แจกห้ามีหนึ่งก็แจกหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือแผนเออเขาก็จะได้อ่านไปว่าโอละนอ
จ้ะ
ไปเรื่อยๆไป พุทธรัตนังธรรมรัตนังโอ้ยโอ้ยละเนาะเอาเดินก่อนละแม่นว่านอนายสาธุเด้อค่ะขอย่อมือน้อมคุณครูถูกเหล่าคุณพระพุทธเจ้าป่าโจรมาจวบนะเฮาได้ไหมคะลูกอ่ามีตรงไหนสงสัยได้บ้านเนี่ย มีข้อสงสัยซักถามไหมถามมันขึ้นมานี่ไม่มีใช่ไหมคะพอรู้ใช่ไหมคะอ่าโอเคชั่วโมงนี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนคือทำนองทางสั้น